เลยอยากไปหาหลาน แต่ว่าก็ไปฮอดก็มาหว่างสองสามมื้อล่ะ แต่ว่าก็แนวหลานเนาะ ก็อยากไปหา แต่ว่าเมื่อว่าก็อยากไปซุมื้อล่ะ อยู่ซุมื้อหลายก็บ่ได้ มันคิดฮอดบ้านทางพี้ คิดฮอดเฮือน คิดฮอดวัด ไปวัดยามมื้อเช้า ไปยังหายามเช้าพอได้ยาย เขาว่าคันลูกเต้าบ่ไปวัด พ่อแม่ผู้ตายไปก็บ่ได้กินข้าวจั่งซี้นะ จำเป็นก็ต้องไป ไปเทื่อละสองสามมื้ออยู่นำหลานก็มา ก็คิดฮอด คิดฮอดหลาน ไปอยู่กับหลานโดนๆ แต่ว่าไปก็เมื่อย เมื่อย แข้งบ่ซาขาบ่เกิ่ง ก็อยากไปนำลูกซุมื้อ แต่ว่าก็อยากไปนำลูกซุมื้อเลย แต่ว่าเทิงก็คิดนำเฮือน เทิงเจ้าของก็ไปแหน่ สิย่างไปจั่งซี้ก็เป็นถกขาบ่หวิดจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็เลยเป็นแข้งบ่ซาขาบ่เกิ่ง ใจนี่ โอ้ย อยากไปหลาย อยากไปเห็นพี่เห็นน้องผู้เขาเจ้ามาเบิ่งมาแยงลูกเต้าแหม ผู้เพิ่นดูแลให้ยามเพิ่นไปเพิ่นมา ก็ไปบ้านนั่นบ้านนี่ก็มีแม่อยู่หั่นอยู่นี่มาเล่นนำจั่งซี้ โอ้ย ยังบ่ค่อยอยากไปหลาย ผู้สนับสนุนก็หลาย แลงเผาหยังหมู
คิดว่าออก
โอ้ย เฮ็ดหยังกินวะ
เฮ็ดอีหยังกินก็ทีละสองคำสามคำ
<laughs> มันอยู่คนเดียวเนาะ กินข้าวยามแลงผู้เดียวเลย เฮ็ดหยังก็เนาะ ก็กินบ่เบิดล่ะ ก็ได้เทถิ่มเบิดก็คันสิเฮ็ดอีกก็ได้ คันสิซื้อกินกัน เพิ่นว่า
เสียดาย
เสียดาย
กินบ่เบิด
ของในตู้ก็มีอยู่ เฮ็ดกินเอาเป็นหยัง เพราะว่าเด้ แต่ว่าข้อยว่าคันเฮ็ดกินนี่เนาะ คันหลายคนกินก็กุ้มอยู่ คันอยู่คนสองคนคือซื้อกินซะดีกว่า 20 บาทก็อิ่ม คันเฮาเฮ็ดนี่ ห้วย หม้อหนึ่งบ่ต่ำกว่า 150 100 หรือ 70 80 บาทบ่นี่ ผักหอมแน่ นู่นนี่นั่นนี่ ซุมื้อผัก ซุมื้อไคแน่ แต่ว่าผักมันลงมาแล้ว หน้านี้ผักกำลังสิเริ่มหลายอยู่ตลาดนัด โอ้ย จักผักหยังผักหยัง เอ
เละ แล้ว
แต่ว่าเขา
อ่านหนังสือบ่ได้ ลางเทื่อบ่ได้อ่านคอมเมนต์มาก็ขอโทษเด้อจ้า
เขาว่าสิปลูกแถวนี้แล้วมันสิได้ปลูกบ่ ขุดดินก็บ่ได้เด้ มื้อเช้าว่าจะไปเสียหญ้าออกจากบักฮุ่ง ก้นได้ขุมเดียว ปวดแขนหลายเซา มื้อรุ่นห่มๆ จั่งสิเฮ็ดใหม่ จะสิปูสาดนั่งเฮ็ดให้เรียบร้อยเลย มื้อนั้นปูสาดเฮ็ดอย่างดี เฮ็ดได้ขุมเดียวเก่าละ บักฮุ่งก็ติดแล้ว บักฮุ่งเตี้ยก็เอาฝุ่นใส่เมื่อวานนี่
แม่เอาฝุ่นไปใส่แล้วบ่
เอาใส่แล้ว เอาฝุ่นมาแต่บ้านแสง เขาเอาฝุ่นไปให้ ก็เอาขึ้นรถบ่ได้ ได้เอิ้น พอน้องแก๊กไปมาโจมขึ้นรถให้จังเอามาได้ เนี่ยพี่น้องเอ้ยข่อยก็อยู่ซ้ำนี่ล่ะบ่มีความปากความเว้ามีไอ้แตนแล้วเลี้ยงหลาน ป๊าดเราเก่งอีหลี ลบปิ่นลบไปอยู่หลานก็หังบ่อยู่บ่เศร้าซะล่ะแต่ว่าลงจากแอวเฮานี่คือแล่นเลยบ่มีหยัง มื้อนั้นไปส่งพ่อก็ย่างนำก็บ่ทันก็แล่นนำก็บ่ทัน แล่นคักแล่นแน่ทั้งสองเลย แต่ว่าตื่นขึ้นมันหาแล่นโลด มื้อนี้เพิ่นไปสาป่าตัวกับยายเพิ่น สาป่าอยู่หน้าเพิ่นเพิ่นโทรเอิ้นอยู่มื้อเช้านี้
โอ้
ก็เลยว่าเจ้าของก็ตั้งเมื่อยมื้อคืนกับหาดูมากก็เลยบ่ไป ตั้งมื้ออื่นว่าสิไปอยู่นั่นนะก็เลยกระเทินก็เลยเอาแต่ไปมื้อเดียวเลยเถาะก็เลยวางสิ เรื่องนั้นสิไปหาเพิ่น